วันนี้ได้เครื่องไล่ยุงมาครับ นี่อาร์ตราคาไม่แพงนะ 60-70 บาทเอง ใช้คูปองส่วนลดก็จะได้ราคาอยู่ประมาณนี้แหละ ไม่แพงครับ มาดูกันผมเพิ่งได้มาครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาลองใช้ครับ ก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันครับ นี่ ตัวกล่องมันก็ไม่มีอะไรมากนะ อาร์ต โนเมดพัด30 34 30คืออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูคู่มือกันก่อน คู่มือมีอะไรกันบ้างเนาะ ก็คือมันสะดวกสบายอะ เสียบปลั๊กและใช้งานได้เลย ดูงานเลยกันเลยดีกว่า นี่ครับ นี่มันมีพวกไอ้นี่ขายด้วยนะ พวกน้ำยาที่มันเป็นไอ้เนี่ย น้ำยามัน เป็นอันตรายนะครับ อันนี้ มันสำหรับไล่ยุงไง นี่ ตัวนี้เห็นปะมีคำเตือนอะไรเยอะแยะเลย นี่ ใช้ได้30วัน อ๋อ พัดก็คือ30วันนี่เอง นี่วิธีใช้ครับ ก็ถอดหัวมันออกมา นี่ถอดหัว แล้วก็เอาหัวแหย่ลงไป มันจะเป็นเกลียว ไขไปไขไป มันจะเป็นเกลียวครับ แค่นี้เอง แล้วตรงนี้น่าจะเป็นสวิตช์ปิดเปิด นี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสารเคมีไล่ยุงออกมา วิธีใช้ก็น่าจะเสียบปลั๊ก ก็ไปหาปลั๊กไฟมาครับ ก็เอาปลั๊กไฟ ถ้ามันเป็นปลั๊กแนวนอนก็ไม่เหมาะเนาะ ต้องเป็นปลั๊กแนวตั้งครับ ต้องเป็นปลั๊กแนวตั้งแบบนี้ กำแพงที่เป็นแนวตั้งแล้วก็ไปเสียบ นี่ พอเสียบแล้วมันยังไม่ติดใช่ไหมเราก็กด นี่ มันก็จะมีไฟสีเขียวออกมาครับ แค่นี้ก็จะไล่ยุงได้แล้วครับ แต่ไม่รู้ไล่ได้จริงเปล่า <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้เพิ่งเอามาลอง เดี๋ยว แต่ยังไงเขาก็คงวิจัยมาแล้วแหละ ยี่ห้อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว อาร์ต ใช้ได้30วันนะครับ ดีกว่าไปเป็นไข้เลือดออกเนาะ สนใจก็ไปหาซื้อกันได้ครับ พิกัดในลิงก์เลย ไปละ